ตามยถากรรม
อาเมน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Gartic ดอท ไอ โอ นะครับ และวันนี้จะเป็นเกม วาดรูปครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Harry Channel นะครับ และเซิร์ฟของผมจะเป็นเซิร์ฟไทยครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ
สอนเย็นสอนตั้งแต่ข้างหน่อยมันเกิดแล้วค่อยจำเลย
ไอ้บอกมานี่ว่าให้เปลี่ยนชื่อลูก
คนเหรอครับ
เออ
ว่ามีไผในโลกนี้ชื่อคำอื่นมันเป็นคำบ่มีความหมาย
คืออะไรครับ
คำหน่อยเนี่ย
เข้ามาแล้ว
รอยจังหู้รอยจังหู้
อะไรนะ
แซ่บแซ่บหลายแซ่บครับคือสื่อร้านอาหาร
ไก่ ไม่เหมือนเลยครับ
แดดทะเลาะกันเถียงกันข้างๆคูๆเอาสีข้างเข้าถูวันนี้จิตแจ่มใสกันอีกแล้วโอ้ยถอยไปก่อนเด้อไปใส่ลูก
อ๋อ แล้วคนที่มาคอมเมนต์ใต้ช่องผม ที่คนที่คอมเมนต์ที่ชื่อว่าเด็กชายสุพนัทคนนั้นคือคุณบาสนะครับ เขามาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ที่เขามาคอมเมนต์ไวไวโคตรๆนะครับ อะไรครับ อ๋อดาวเหรอครับ
ระวังนะ เดินทางปลอดภัยนะฮะ
กระดาวหรือเปล่าครับ
คิดดีๆคิดดีๆ
นี่นี่ไปรับแขก
ไม่ใช่ครับ
เอากุชชี่ไปรับแขก
อ๋อ ดอกไม้หรือเปล่าครับ ดอกไม้หรือเปล่าครับ คนขายเหรอครับ คนขายดอกไม้แน่เลยครับ อุ้ย ถูกต้องครับ คนขายครับ คนขายดอกไม้ครับ ยากนะครับ ยาวมากเลยครับ แต่เราก็ยังตอบถูกครับ เข้ามาตาแรกตอบถูกครับ แล้วเพิ่งเข้ามานี่ครับ คะแนนก็เลยได้น้อยครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนห้องแล้วกันนะครับ
อร่อยเซอร์ไพรส์กับโอวัลติน
อ้าว
three in one แค่ shake กับนมก็อร่อยฟิน สูตรลับโอวัลติน shake เลย
โฆษณามาเฉยเลยครับ ผมขออนุญาตปรับเสียงนิดหน่อยครับ
ข่อยก็อินเดีย
อ่า เรียบร้อยครับ อุ้ย อ่า เราไปเล่นต่อกันเลยครับ หวังว่าจะเจอคนดังนะครับ
เอาเด็กนรกพ่อแม่บ่สั่งสอนมารับไส้
อ้าว
นี่จะ
ห้องเดิมซะงั้นครับ
ลูกผู้ใดเนี่ยนะจะให้อายผู้ใหญ่เนี่ย
หรือว่าห้องไม่ใช่ห้องเดิมครับ
พ่อแม่มันน่ะมา
อ้าว
หัว
พ่อแม่แบบ
ไม่วาดครับ
บ่ดูแลลูก
แม่น
หน่อยลูกมันสิกลายเป็นโจร
อ้าววาดแล้วครับ
นี่ละไปสืบมาว่าเด็กนรกผู้ใดมากลั่นแกล้งท่าน
อะไรครับอ๋อ เป็ดหรือเปล่าครับ
ไปบอกพ่อแม่ให้เอาการมายมตีคนแตกเลยอืม
แม่นว่าเป็นลูกข่อยและเป็นลูกแม่
ไก่เหรอครับ
แม่สิเอาใบหนาดโอ้ยไอ้
อืมคืออะไรครับ
ไอ้ เลย ออกจากร่างไปเลย
อืม
เด็กแบบนั้นเนี่ยครับ ตีไปมันก็ไม่เข็ดหรอกครับ
อืม
แถมผีเนี่ย
ไก่แล้วเหรอครับ
ยังต้องขาดผู้ใหญ่อ้วน จริงไหม
ไก่แล้ง
ขี้ตัวโกหก
ผมไม่เคยได้ยินนะครับ
คุณท่านน่ะแหละมากอดมาจูบข่อย
แล้งเหรอครับอ้าว ผมไม่รู้จักแล้ง
จูบเพิ่นแต่เพิ่นบ่ยอม
เฉยเลยครับ แล้งครับแล้งถูกต้องแล้งคืออะไรครับ ขอโทษครับ
เอาเรื่องนี้มาจากไหน
ชัยพลโดนจับครับชัยพลโดนจับครับ
เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนคอยบอก
รูปอะไรครับ นี้ อ๋อน้ำครับ
ถ้าพ่อแม่เพิ่นรู้
น้ำหอมครับ
เป็นเรื่องใหญ่
อ้าวทำไมไม่ถูกครับ ทำไมตอบไม่ได้ครับ
ก็เด็กนั้นมันแกล้งผมอะครับ
หอมเหรอครับ
ผมก็แค่กลั่นแกล้งมันกลับ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากกอดอยากจูบเขาจริงๆหรอกครับผมเกลียดเด็กนั่นจะตาย ก็แค่ขู่ให้หลาบจำ
ทำไมพิมพ์ไม่ได้ครับ
โอ้ยคุณท่านดอกขู่ก็บ่ได้ดอกค่ะ
น้ำหอมทำไมผมพิมพ์ไม่ได้
อืม
ทุกคนเห็นไหมครับผมเขียนถูกแล้วแต่ว่ามันไม่ติด
เอามาเป็นเมีย
บั๊กแน่ๆครับ
เหมือนผมครับ
ผมว่าบั๊กใหม่เข้ามาในเกม Gartic จุด ไอ เอ้ย
มือสาวขาว
พอด ไอ โอ ครับที่
แต่ด้าน
ถ้าเกิดอ่าน ช่างเสริมสวยครับ
เข้า หน้ามืดตามัวเส้นผมบังภูเขากำบังตาไปจับ
โอ้โห ง่ายมากครับ ทำไมเขาไม่วาดรูปนะครับ อันนี้หมวดอะไรเนี่ยครับ อ๋อ หมวดเกี่ยวกับ เอ่อ หมวดเกี่ยวกับของแต่งหน้าครับ ของแต่งหน้าครับ
เออแล้ว
นีโตรเจน
คือแล้วผมเนี่ยครับ
วาดดิครับ ไม่วาดหรือเกมก็แพ้หรอกครับ
ก็ต้องไปผูกข้อไม้ข้อมือแต่ง
วาดแล้วครับ อะไรครับ
เอาเอาอ่ะมันบ่เกี่ยวกับ
ใครรู้ว่ามันคืออะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ผมด้วย ผมไม่รู้เลย มีคนบอกกล่องบ้าน
แต่ผมเอานะฮะ
อ๋อ ตู้เสื้อผ้าครับ
เอาไว้แกล้งช้าง แกล้ง
อ้าว อ๋อ ราวตากผ้าเหรอครับ อ้าว ตากผ้าเหรอครับ เออไม่มีคำว่าเหลาเฉยเลยครับ อืม
ไปอยู่ข้างล่าง
เสียงไหนเนี่ย
แมงป้าแมงบอ มาอยู่ในจานผมได้ไง
ที่แม่มันไม่อยู่ในจานคุณได้จังได
อื ม ตู้เสื้อผ้าครับอ๋อไม่ใช่ครับตากผ้าครับ
ข้าวแยงแมง
ขอโทษครับ
ตบกันตายคุณบอก
ขอโทษครับ
ความจริง
พอพิมพ์เมา
ลองกินดูบ้างนะ
ขอดูด้านบนสักครู่นะครับ
ถ้าอยากลองวันไหน ผมสิหามาให้มันนกขาบมันเฮ็ดให้
อู้อันนี้ไม่รู้พี่แจงหรือว่า
หัดไปซอยกันหาแมง
อ๋อ พี่คิวครับ
ถ้าไปที่ลำบากลำบนเนี่ย ฉันไม่ไปนะ
วาดครับ
ลำบาก
อุ้ยนะครับ
ค่ะก็แค่หาตาม
ชาม อ้าว ถูกเฉยเลยครับ
กองขี้ควาย
อันนี้เป็นข้อที่ง่ายที่สุดที่ผมเคยเจอมา ชาม ถ้ามีคำว่าตราไก่อะครับ ยากกว่านี้ครับ ก็ไปบางคนตอบไม่ได้ครับ อันนี้ผมทำรูปใน YouTube ไม่เป็นครับ ข้าวผัดอเมริกันครับ
ขี้ควายมีประโยชน์กว่าขี้หมู
โอ้ข้าวผัดอเมริกันนะ จานก็ต้องเป็นสีขาวสิครับ
ควายเป็นอาหาร
วาดไม่เห็นเลยครับ
แถมยังปลอดสารพิษอีก ออกมาในรูปแบบของปุ๋ยคอกเลยลูก
โอ๊ย แค่ฟังฉันก็จะอ้วกแทนลูกแล้ว สอนมาบ้าเลยเนี่ย
ข้าวผัด
อืม นี่มหัศจรรย์ลูก ความสวยงาม
อเมริกัน มีแครอทครับ
แต่ไอ้แม็ก
แครอทสีส้มครับ สีส้มครับ
จริง สรุป กินขี้ควายเป็นอาหารเหมือนกัน
ข้าวผัดอเมริกันครับ มีผักครับ
แปลว่า กินเพื่ออยู่
มีผักอะไรเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เนื้อปูนะครับ แล้วก็นี่ครับข้าวสวย
ที่ถูกต้องเป็นครั้งแรก
นี่ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณผู้ชาย
นี่ครับ ข้าว
ใช่ไหมคะ
สะเอะทุกเรื่อง
ผัด ผมไม่รู้นะครับว่าประเทศนี้ที่ผมเขียนถูกหรือเปล่าครับ
นี่คุณส่งลูกชายเราไปลงนรกไปตายเหรอ
นี่ไม่มีใครต้องตายเพื่อไปทดสอบ
ไม่ใช่ข้าวผัดญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ข้าวผัดอเมริกันครับ ผมวาดไม่ค่อยเป็น
ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เขาเป็น
อ้าวมีคนตอบถูกครับ
ต้องเท่าเทียมกัน คนน่ะแม้จะแตกต่างกัน
อ้าวตอบถูกกันสามคนแล้วครับสามคนครับสาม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 ครับ
งั้นคุณจะบอก
ขอโทษครับ
พวกคนจนมันมีความดีมาก
ง่ายมากเลยนะครับ
จะมีใครรวยใครดีเท่ากับคุณพ่อ
ง่ายมากเลยครับ ผมวาดสมจริงนะครับ รอสักครู่นะครับ
ถ้าใช้เงินไม่เป็น
ชาตินี้ขอไม่มีแฟนแบบ
โอเคครับ มาแล้วครับโอ้
สุดคนึงกลัวว่า
มาแล้วครับ
จะ
แทนแทน
ใช้ชะตา
อะไรครับ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์ครับ หมีหรือเปล่าครับ
ว่าไง คุณแม่
ลูกหมีเหรอครับ
สุดคนหนึ่งขอชุดเครื่องเพชรที่จะไปทำแบบด้วย
มีคนตอบกบก็มีครับ
จะเอากี่แบบแม่ให้หมดทุกแบบ
อะไรครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
หมีขอ
ระวังจะถูกเปลี่ยนนะลูก
สองหมีพยะ
พูดบ้า
หมีขอ
เจ้าของเหมืองเพชรเขาจะเอาอะไรที่ไหนมาเปลี่ยนค่ะ
หมีขอ
ถูกเปลี่ยนขึ้นมา จะได้
คืออะไรครับหมีขออ๋อ หมีขอของหน่อย อะไร หมีขอคืออะไรครับตะขอเหรอครับ
โถ่เว้ย ไม่คิดเลยว่าต้องมานอนในโรงลิเกแบบ
เอ้าเลื่อนอันนี้เลื่อนได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ชัด วาดครับ อืม ลักยิ้มเป็นบุบเลยครับ อ๋อคนที่มีลักยิ้มจะบุบเลยผม
ฮัลโหล รุนดี
อ้าว
ฤดีก็คิด
ผมบอกวาดครับ
จุ๊บๆนะคะ
อ๋อมันจะทานไหมเนี่ยครับ
ทำไมคุณจะไปหากันกลางวันไม่ได้ จะต้องไปหากันกลางค่ำกลางคืนทุกทีเลย
ชิงช้าแล้วครับ
ไม่เห็นจะต้องระแวงเลยคนเรานี่นะถ้ามันจะอะไรอะไรเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ได้มันไม่ต้องมาสนใจว่ากลางวันหรือกลางคืนหรอกนะ
อะไรครับ
หรอ
อืมขอโทษครับ ช่างวาดยังมีเลยครับ อัยการผู้ตัดสิน สองพยางค์
เสียงอะไรครับ
ช่างคน
ทะเลาะกันเบาๆหน่อยสิคะคุณมหัศจรรย์ถามมาว่าเสียงใครทะเลาะกัน
อ๋อจะทันไหมเนี่ยครับ
อ๋อค่ะพอดีว่าเสียงนางร้ายกับชายชู้ในละครทะเลาะกันเรื่อง
กฎหมาย ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะผมไม่สามารถตอบได้จริงๆ ทนายครับโอ้ยากมันเลยครับ ตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกมวาดรูปแป๊บเดียวเองนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกม Minecraft อีกเหมือนเมื่อวาน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับและคนที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบเกมนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้บ่อยๆเลยครับ แล้วใครที่โหลดเกม Phasmophobia ได้ ช่วยบอกผมด้วยนะผมโหลดไม่ได้เลย อะอะไรครับ
เขาได้ยินคุณทันบ่นว่าดันฮอน
อะไรครับ เขาว่าได้เลยครับ วาด เขาไม่ยอมวาด
แก้ตัว จะเอามาให้
ขอโทษครับ
ทำไมไม่เข้ามาทางประตู
ปลา
จะโผล่มาตามหน้าต่ ทำไม
ขืนเอาโตเข้ามาในห้อง มันสิเกิดเรื่องบ่น่าไว้ใจ จากผู้ชายมือไวใจกล้าหน้าบ่อาย
เออ
บ้า
คืออะไรครับ
พวกเธอสองคน
คืออะไรครับ
จัดห้องนี้ให้ฉันหน่อย
แมน
คืออะไร ปลาบิลันย่าอืมมันคือปลาอะไร
พรุ่งนี้เช้า
โอ้อะไรเดี๋ยวครับผม
เอาของบ้าๆพวกนี้ออกไปด้วย ฉันจะจัดเอง
แล้วลบตอนที่จะจบนะครับ
โยนออกมาทางหน้าต่างแล้วพวกเขาสิขนไปให้หมด
จำไว้นะ เธอต้องคอยรับใช้ฉันระหว่างที่ฉันศึกษาการพัฒนาชีวิตมนุษย์ที่นี่สามเดือน เธอต้องฟังคำสั่งฉันสามเดือน
บ่มีปัญหา ถ้ามีปัญญาสั่งได้ก็สั่งไป
ไปให้พ้น ถ้าฉันไม่เรียกเนี่ยอย่าโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ออกไป
วานอู้ง่ายนะครับ เฉลยแบบนี้ อ้าว ไม่มีใครตอบได้เลยครับ ก็เขามาเฉลยตอนที่มันจะจบแล้วไงครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ปิดเสียงเกมครับก็เลยไม่ได้ยินกับเออ ฉลามนะครับ เฉลยแบบนี้ได้เหรอครับคุณเพื่อน ตอนนี้เอ้ยพี่เมย์ เอ้ยมีคนตอบไม่ได้ครับ
สุดยอด สวยงามมากเลยครับ
ตอบไม่ได้ก็บ้าละครับ คนที่ชื่อพีแม่ร่างสุดนะครับไม่ขึ้นติ๊กถูกครับ
ยอด
คุณมันง่ายขนาดนี้นะครับเขาเฉลยเลยครับคุณตอบไม่ได
จะได้เป็น้เจ้าของเครื่องเพชรที่สวยงามสุดยอดแบบของคุณแม่แน่นอนเลยนะครับ
สงสัยหลับครับ
ฉลองกันสักหน่อยนะครับ
โอ้ เอาอะไรครับ อะไรครับ คาล คลานเหรอครับ โอ้โหเล่นกันแบบนี้เหรอครับอันนี้เฉลยหมดเลยครับทุกคนเฉลยหมดเลยครับ ถ้าเฉลยก็รู้กันหมดสิครับ โอ้แสบตาครับแสบตาครับ อืม คลานครับ อันนี้เป็นหมวดอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย มีใครเป็นแบบผมบ้างไหมครับอยู่บ้านเพราะโควิดครับผมยาวฟุบเลยครับ อ๋อ อาทิตย์หน้าผมอาจจะถ่ายคลิปน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมไปโรงเรียนแล้วครับ มีใครได้ไปโรงเรียนบ้างแล้วครับไม่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ นอนแล้วครับ เออ ทิกเม็ดโอเคเฮอร์เบิลซิปจ้า ไม่ต้องมาคมสวยขอโทษทีครับร้องเพลงเมินไปหน่อยครับ อะไรอะครับ ไส้เดือนเหรอครับ กิ้งกลือเหรอครับ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
อ้าว ตะขาบครับโอ้โหเนียนในขนาดนี้ครับ ผมขออนุญาตออกสักครู่นะครับ เผื่อมีคนอยากฟังเพลงครับ อืม
กลับมากวนหัวใจ สักทีอยากจะมีสักคนที่ทำให้ฉันวุ่นวายมาทะเลาะกันอีกมาอ่อนวอนให้ฉันอภัยอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว
ก็คงจะติดใจความมากมายของเธอ
ตายแล้วผมทำหลักครับ
ก็ไม่เคยพบในใครมาก่อนเธอทำให้ฉันใจอ่อนเธอทำให้เดือดร้อน
ว่าเธอจะใครชอบเพลงแบบผมบ้างครับผมชอบเพลง ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอ
เปิดมิติใหม่แห่งความบันเทิงระดับ World
มาติดตามผมด้วยนะครับถ้า มีคนติดตามครบหนึ่งร้อยคนผมจะนำคลิป คิว แอนด์ เอ ครับทุกคนสามารถถามผมมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมตอบรับ ครับ และเกม Mini World สามารถแอดผมมาได้ครับ
ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
อ๋อเดี๋ยวผมขอขอยังไม่ตอบครับผมขอยังไม่ตอบครับ สามารถถามทุกอย่างมาในใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมตอบทุกคอมเมนต์ครับส่วนเกม Mini World สามารถแอดผมมาได้ฟังอ่านดีๆนะครับหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งครับ ฟังทันไหมครับถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยว เล่นรอบนี้ก่อนครับอ่ะผมไม่เอาแล้วกันครับ
อร่อยสุด
ผมขออนุญาตพาไปดูในคลิปเออในที่ผมเคยทำให้ทุกคนดูในคลิปเก่านะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือน และเขายังเป็นนักวิ่งมาราธอน
สักครู่ครับของผม อืม
ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท มีวิตามิน บี ซี และ
นี่ครับ
สิบสอง ชนิด มีรสชาติ
รหัส Mini World หนึ่งหนึ่งสามสาม ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งหนึ่งครับ สามารถแอดมาได้เลยนะครับ ผมรับแอดทุกคนครับ ส่วนเกมไมค์ครับ ผม sign in ไม่ได้ครับผมไม่สามารถสมัคร สมาชิกได้ครับ เพราะนั้นก็ไมค์ครับขอเล่นแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาทำก็อาจจะเละบ้างได้ ส่วนเกม Among Us ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้อ่านเพราะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็เกม Roblox Roblox เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะถ่ายให้ตอนเย็นนะครับ ใครอยากดูก็สามารถเข้ามาดูด้วยครับ แต่เวลาผมไลฟ์สดไม่มีใครมาดูเลยครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากไลฟ์สดครับ และ เดี๋ยวนี้ผมไลฟ์สดทีไรมีปัญหาทุกที ทำไงดีครับ มันชอบไลฟ์ไม่ได้อะครับ
จากดอกไม้และผลไม้สด Downy มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เท่านั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ และทุกคนก็สามารถ
เมื่อเธอจากไป
ดู ดูเพื่อไปเปิดรหัสได้ครับ ผมจะ
บ้าน่ะไม่ได้คิดถึงน่ะก็เธอมันน่าโมโหน่าเบื่อจะตายอ่ะก็แล้วทำไมอ่ะหัวใจมันคอยเรียกร้องอยู่ได้
หยุดเวลา ให้ครับ
ไม่มีเธอแล้วมันแปลกก็แบบว่ามันเหงาเกินไป ใช่ไหม ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอก็อยากจะเจออะไรที่ทำให้ใจฉันไม่เหงาไป กลับมาทำให้ฉันได้โกรธจะโทษเธอให้สาใจ ช่วยกลับมากวนหัวใจ อีกสักที อยากจะมีสักคน
ทุกคนน่าจะเขียนเสร็จแล้วนะครับ
ที่ทำให้ฉันวุ่นวาย
เมื่อเขียนเสร็จแล้ว
มาทะเลาะกันอีกมาอ้อนวอนให้ฉันอภัยอีกครั้งหนึ่ง
ผมขอ อ้อยังครับ ทุกคนก็สามารถจะแอดผมในเกม Roblox มาได้ครับ
Oh, baby,
Roblox ผมมีสองชื่อครับ ผมให้แอดทั้งสองชื่อเลยครับ
ว่าน่ะไม่ได้คิดถึงน่ะก็เธอมันน่าโมโหน่าเบื่อจะตายอ่ะก็แล้วทำไมอ่ะหัวใจมันคอยเรียกร้องอยู่ได้
นะครับ
ไม่มีเธอแล้วมันแปลกก็แบบว่ามันเหงาเกินไป
ของผมมีชื่อ
ใช่ไหม ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอก็อยากจะเจออะไรที่ทำให้ใจฉันไม่เหงาไป
อ๋อไม่ใช่ครับ
กลับมาทำให้ฉันได้โกรธจะโทษเธอให้สาใจ
นี่ครับ
ช่วยกลับมากวนหัวใจ อีกสักที อยากจะมีสักคนที่ทำให้ฉันวุ่นวายมาทะเลาะกันอีกมาอ้อนวอนให้ฉันอภัยอีกครั้งหนึ่ง
สามารถแอดมาได้เลยครับ ผมรับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ